สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเด
พ่อยุทธิกับแม่ติ่งมาหยังน้อมื้อนี้น้อ
ม โอ้ย
เอ้ยยังมีแต่ไปกับไปเถอะเนาะ
ที่ประจรลงทอพี่น้องมิตรไปกับไป ตอนเมตติ้งไล่อยู่พยุทธ์กับฟ้าวไปยันบ่ทันลันตรวจสภาพรถครับตรวจสภาพรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังสิต่อทะเบียนแต่ว่าการต่อทะเบียนทำไมถึงไม่ลงรถตอนนี้มาถึงสำนักงานขนส่งพอดีครับมาถึงสำนักงานขนส่งมหาสารคามแต่ว่าบ่ลงรถเพราะว่าเราจะต่อทะเบียนแบบล้อเลื่อนครับแม่นบ่เลื่อนล้อต่อภาษีคือวิธีการต่อก็คือเฮาบ่ได้ไปนั่งเฮาบ่ต้องไปต่อคิวอยู่ในสำนักงานพี่น้องแต่ว่าในการเข้าต่อภาษีก็คือห้ามย่างไปเด้
เนี่ยบ่ ขี่รถไปบ่
แม่น
อ๋อคือว่าแบบนั้น
คันนี้ครับเดี๋ยวของออก
อ๋อ
อ๋อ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 โอ้ยทำไมเป็นเช่นนี้เนาะ
พยศตกใจนะว่า เอฟ ซี พยศจะได้แท้ก็จะมาสั่งให้รถถอยขนาดอุตส่าห์ลี่อยู่ปานใดยังสิมีผู้เห็นนี่ติซั่นดอกคิดว่านะ
ว่ามัน อืมว่ามัน เอฟ ซี มาเคาะก๊อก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 
เอฟซีก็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 
เอาหยังให้สันเด้
เสื้อเทียก็ได้ เอามาขึ้นนอกรถเมล์แต่เถอะหัวแดงๆเนี่ย
บ่แม่นดอก
แม่นบ่
บ่แม่นแล้วก็นี่สิเอาไปสันว่ามันก็สิมาต่อแถวจะบอกเขาถอยออกคนที่ถอยออกคือ
นี่เรามาต่อภาษีแบบล้อเลื่อนครับ
อืมสิถอยออกบ่มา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 
อันนี้คือเขาบ่ต้องขึ้นไปสำนักงานครับเอาต่อภาษีแบบล้อเลื่อน
นี่ไงเราต่อแถวอยู่นี่ไง
เสียภาษีไม่ต้องลงจากรถประยุทธ์เคยมีประสบการณ์ก็คือเคยยางไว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 เข้าไปนี่ก็จะไล่ไปขับเอารถ
บ่แม่นแล้วตะกี้เราบ่รู้เนาะ
บ่รู้นั่ง
เฮาเราไปต่อ
นั่งอยู่เป็นเครื่องมือเนาะ
นั่งท่าเออ
บัดนี้
พากันว่าเอ้าเขาเจ้าเฮ็ดอิหยัง
บัดนี้มาติดเที่ยงแล้วเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกัน
อืม
บัดนี้ก็เลยผู้ใด
มาถาม
มีคนมาถามมีคนมาบอกเนาะว่าพ่อเจ้าสิมานั่งหยังอยู่นี่ว่าซั่นเจ้าสิมาถ่าบ่ายโมงเฮ็ดหยังนั่นเด้เขาเจ้าต่ออยู่หั่นบ่มีเวลาพักเด้เนาะว่าซั่นต่อแบบหมดมื้อเลยเด้ว่าซั่น ก็เลยย่างไวๆมาเด้เขาจะว่าไม่ได้ต้องไปขับเอารถมาครับคุณไม่ดูเหรอว่าเลื่อนล้อต่อภาษีก็เลยโอ้อันพี่น้องขี่มอไซค์กับขี่มอไซค์นี่แหละรถใหญ่กับรถใหญ่ครับแต่ว่าให้นั่งอยู่เทิง
รถ
ให้นั่งอยู่เทิงรถ
ให้ขับรถไป
แม่น
แต่ว่ากันน่าจะได้แต่รถเก๋ง
บ่
รถปิกอัพ
แม่นรถใหญ่กับบ่ได้แล้วเนาะครับ
รถใหญ่บูดหลังคาเขาจะไปทน
เดี๋ยวพยุทธ์มื้อหลังก็สิมาอีกเด้ก็สิมาต่อใบขับขี่เด้บัดนี้
โอ้ยยายข่อยมานำตอนเด้อข่อยคร้านท่า
อย่าฟ้าวโอ้ย บ่ได้ดอกเจ้ากับข่อยห่างกันบ่ได้
ให้เมีย
เสร็จจากนี้ปั๊บก็สิไปต่ออยู่สำนักงานอีซูซุอีกเด้บัดทีนี้สิไปเบิ่งรถคันใหม่
โอ้ย
โอ้ยเห็นหยัง
เมีย
เฮาไปเบิ่งนี่เถอะ
เมียท่า
ไปเบิ่งครับไปเลือกไปเลือกอีกหามีวาสนา
โอ้ย
หามีวาสนาหาเฮามีเงินมีคำสันเดว่า
แต่รถคันนี้ก็เอาให้มันรอดเนาะพี่เปียงเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ได้
เสียภาษีไปเลยเกาหัวยักยักยักโอ้ยขี่ประจรลงเท่าพี่น้องเอ้ย
ยามใดจั่งสิได้อยู่บ้านพักผ่อนดีๆนอนหมดมื้อหมดคืนจักบาทแหน่เปียงนอนปานใดพ่อยุทธก็คุมมาพี่น้องเอ
จาก บ่ว่าเราขาดกันบ่ได้เนาะ
้ย บอกว่าไปผู้เดียวโลดไปผู้เดียวโลดให้ข้อยขอนอนแหน่ข้อยอยากนอนแฮงซั่นดอกก็ยังดึงเอาลุกขึ้นอยู่
นอนก็ อยากนอนก็นอนในรถก็ยังว่าอยู่เนาะ
ไม่นอนได้เด้อเฒ่าฮ้อนเนาะเสียภาษีไม่ต้องลงจากรถสะดวกรวดเร็วใช้เวลาสองนาทีว่าซั่นพี่น้อง
ก็บ่ต่างจากขึ้นไปข้างบนครับแต่ขึ้นไปข้างบนต้องไปรอคิวต้องไปนั่งเรียก
อืม
ดังอันอีก
ต้องไปรอคิวไปถามนั่นถามนี่อีก
มีสะดวกสบายก็คือ แม่นแต่เฮามานี่เฮาสะดวกสบายคือเฮา
คราวเดียว
แต่ว่าเราต้องตรวจสภาพอะไรเรียบร้อยแล้วนะตรวจสภาพ
ตรวจสภาพก่อนค่อยมาเสียภาษี
มีเอ่อมีทุกอย่างพร้อมเรียบร้อย
ไหนทำแบบไหนก่อน
ต่อต่อไปตรวจสภาพรถครับรถเก่าเราต้องไปตรวจสภาพรถก่อน
ตรวจสภาพรถเก่าให้เป็นรถใหม่จั่งซี้บ่
หมอเราต้องไปตรวจสภาพรถก่อนแล้วค่อยมาเอ่อนำใบอันนี้มายืน ออกจากนี้ไปก็สิไปศูนย์อิวสูต่อพี่น้องเอ้ยเอารถไปตรวจสภาพ กับสิพาแม่ติงไปเลาะเบิ่งรุ่นใหม่เขาออกมาไป ไปบ่ายเบิ่งจักบาท
โอ้ย ไอ้ไฟเพิ่งก็สิเอาเลยบ่
หืม อืม ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ ครับผม โอ้ย ตอนนี้กำลังมาต่อภาษี กำลังมาต่อภาษี อยู่มุมไหนของประเทศไทย
มุมศรีสะเกษนี่แหละ
<laughs> บ่ได้ไปเปิดคอนเสิร์ตติ พ่อไก่โทรมาพี่น้อง
ผมเมื่อวานผมไปอยู่
เอ้
ศรีศรีรัตนะได้สามร้อยบาท
ไม่
ปานไหนดอก
กำลังไล่กำลังไล่เว้าสู่พี่น้องฟังเลยเนี่ยพ่อไก่นี่กำลังไล่อยู่นี่
ครับผม
เมื่อมือแลงมือแลงสิไปไส
บ้านแกนครับ พ่อไก่อุ๋งอิ๋งครับผม
มือแลงสิไปไสมือแลงสิไปไส มือแลง
ไผ่บึง
มือแลงเขาเปิดคอนเสิร์ตจะไปบึง
ครับผม ไผ่บึงครับ
โอ้หมู่บ้านได้สามร้อย ฝนตกพาติฝนตกพาบ่
มันผมมันบ่มีคนไหมครับตลาด
โอ้ มันเป็นหยังบ่มีคนฮะนี่
มันบ่ได้นายกไป
<laughs> บ่ได้นายกใหม่ก็สิยากลำติเด้ เอามื้อคืนนี่บ่ได้ไปยามลูกสาวติมื้อคืนนี่
เก้าร้อยเก้าบาทมีเก้าบาทไหมคะ
เก้าบาทนะเธอ ครับ อันตอนนี้กำลังมาเสียตอนต่อภาษีไหมพ่อไก่ แม่นครับภาษีรถคันนั้น นี่กำลังต่อล้อเลื่อนอยู่นี่เลื่อนล้อต่อภาษีอยู่นี่ ครับผม อืมแล้วแล้ววะที่นี่ฮะ บ่บ่บ่เลี้ยงพ่อไก่เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงก็ ว่าหันมีน้ำเด้ อืม จ้ามาผิดวงไหนมันเลยเลี้ยงติ
คันหมอลำออกงานมันก็สิฝนตก
สิพยายามสิพยายามลูกสาวจักมืออยู่ เดี๋ยวสิพยายามพ่อไก่ดีก็เถ่าเขาพยายามพ่อไก่เฮาเนาะ พยายามพ่อไก่จักมือ
เออก็ไปนำกัน
เออ
ทั้งอุ๋งอิ๋งทั้งพ่อไก่อะ
บ่แม่นบ่ว่าสิไปร้องเพลงกับพ่อไก่เด้สิไป หาพ่อไก่พาไปหาเก็บเห็ดซะดิ มีเห็ดออกมาทางพุ่น ห้วย โอ้ยเห็ดอยู่ข้าบัดนี้แม่
อยู่ข้ามกับขมแล้ว
<laughs> ขมเถอะ
แม่หน่อยเก็บเห็ดนี่แหละทางคนแถวเอง ศรีสะเกษแถวยังก็ไปเก็บเห็ดอยู่นี่แม่
เออ พ่อไก่เราโทรมาเหรียญน้ำพี่น้องพ่อไก่เราโทรมาเหรียญน้ำ คือฮอดคือฮอดเด้อเฒ่าเด้อ คือฮอดคือฮอดเดี๋ยวว่างๆว่างๆสิแวะไปหาสิโทรไปหา เออ เอา ยังวะ
เอาสำหรับคลิปนี้
เอา จังเว้ากันจังเว้ากันอีก ครับผม
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเรียนน้ำจังมือเดี๋ยวสิโทรหา
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวสิโทรหาเดี๋ยวสิโทรหาเดี๋ยวไปทางพุ่นแล้วก็เดี๋ยวโทร